สบายดีน้องนัดยามมื้อแลงเฮ็ดหยังน้อ
สบายดีพี่น้อง
โอ้คือกราบสวยแท้น้องกราบสวยแท้
ตอนแรกนี่กาไปเดินตลาดกับสาวอ้นพี่น้องกาได้ปลามาเห็ดต้มยำปลากินพี่น้องแสดงเปรี้ยงน้องนัดเสร็จเปรี้ยง
โอ
ลงมาเลยพี่น้อง
้ตึ๊บ <laughs> น้องนัดเศษอาหารว่าซั่น
แมน
แม่น้อยเป็นคนเฮ็ดเด้อเพียงเด้อต้มยำใส่ผักกะแยงเด้อจ้า
แล้วก็พริกน้ำปลานี่แมนฝีมือ
กล้องก็บ่อยากโฟกัสแท้
น้องนัดเองนะจ้า
แม่นบ่
ฝีมือสาวอ้นพี่น้อง
แม่นบ่น้อแม่นบ่น้อพากันกินข้าวเจ้าพี่น้องมื้อนี้
เมื่อนี้กินข้าวเจ้านะจ้า
ข้าวเจ้าในการน้องนัดเป็นคนหุงเด้อจ้า
เอา
มันละกล้องก็อยากมั่วเด้อพี่น้องเอ้ยจะเป็นอะไรบ่
ใจ
เห็นผัก
โมเขาคุยนะจ๊ะเขาบอก
น้องนัดอารมณ์ดีขนาดพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเอามาต้องมองเพลงนะ
ถ่ายเอาแล้วพี่น้องเบิ่ง
เสียงดีได้เสียงดีได้น้องนัด
น้องนัด น้องนัดเขินพี่น้อง
น้องนัดเคินว่ะ
พอวันก็มาแหละเด้อจ้า
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแล้วก่อนพี่น้อง
ไปมาอดมา
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแรงนำกันพี่น้อง
สบายดีเบิร์ดสกูสุคนเด้อจ้าเด้อมาเด้อมากินข้าวแรงเด้อจ้า
กินข้าวแรงเด้อจ้า
เบิดทุกคนทุกคน
สิมาอันขอบคุณ FC เด้อจ้าเด้อขอบคุณ
บายดีจ้าพี่น้อง
อันเอ้ยพรจากประเทศเบลเยียมเด้อจ้าเพิ่นฝากเงินมาให้อ้นเฮ็ดอันเพดานเพิ่นเห็นแล้วเพดานมันบ่แล้วแต่ทางแล้วแต่ทางในอะนะแต่ทางโค้งทางทางหลังอหยังอ้นที่บ่ได้เฮ็ดเพิ่นก็เลยฝากเงินมาซอย
อันเฮ็ดให้มันแล้วเลยเนาะมันแล้วมันเทือนเลย
ให้ ให้เฮ็ดให้มันแล้วทางอยู่ในเฮือนขอกเฮือนครัวเพิ่นฝากมาให้เนี่ย20,000บาทเด้อจ้าขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อขอบคุณ
ขอบคุณแทน
ครับ
หลานเด้อ
จากใจดี
น้ำบริปิด
เพิ่นก็มีความเมตตาอยากซอยเรือเฮ็ดซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหลังนี้ก็
อนุญาตได้พี่น้องนะ
ดีใจนะพี่น้อง
ดีใจก็เว้าจนบ่ออกเลยหลานก็ก็ได้
ดีใจแล้วเฮาก็บ่คิดว่าสิ
ขอบคุณหลายๆนะจ้าขอบคุณแทนอ่าหลาน หลานน้อย
หลายๆนะจ้า
ว่าสิมีคนมาซอยเรือผู้นั้นผู้นี้เนาะขอบคุณ
ๆเนาะ
FC ทุกคนด้วยจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เข้ามาอันมีความร่วมอยู่ในอันบ้านปันรัก FC ของแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยจ้าขอบคุณหลายๆขอให้เอื้อยมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้
ไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเลยจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ให้พบแต่สิ่งดีๆได้สิ่งตามที่คาดหมายไว้ทุกประการเลยจ้าไว้
สุขภาพแข็งแรงนำเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายว่าซั่น ลง
ขอบใจร้ายพี่น้อง
กินข้าวเนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ แทนสาวอ้นนะจ้า
สาวอ้นก็ดีใจหลายพี่น้องก็จะ
จะสิบ๊าย
นะ
จน
บายสิบ๊ายบายเลย
มากินข้าวนำกันพี่น้องเมื่อตุปูทุกคน
อยากเลยเลยพี่น้อง
ตรงตรง
สิแรกเวลาเฮือนกัน เนาะเพิ่นสิซอยอยู่
น้องขออนุญาตนะพี่น้องนะ
เฮาก็บ่เคยฮู้จักหน้าตาขาดหน้าตาเราจักเทื่อเนาะเราก็ทักมาแบบมีความอยากช่วยเหลือ
อันนี้เอาเด้ออ้นเด้อ
เราถ่ายคลิปซื้อๆกันนะ
นะพี่น้อง
ถ่ายคลิปอยู่
ก็บ่เคยฮู้จักกันกับลาวแต่เราก็ยังคือคืออัน FC ทุกคนที่เขามาซอยเหลืออ้นแต่ละคนนั่นแหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยจ้าขอบคุณอีกครั้ง
รอบสอง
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 เอาไปเอาจานมาใส่ก้างก็เลย
อะไรพี่น้องนะพี่น้องกัน
มาเลยจ้า
มาจ้า
ต้มยำต้มยำ
อืม
เดี๋ยวจะพ่อปอดปลา น่านัด
เขามาแล้วก็จะเริ่มติดเขาเป็นคนติดตามช่องพวันด้วยพี่น้องเนาะพวันพีพีเอส
พ่อหวันพีเคเอสเลยจ้า
ฝากกดไลค์กดติดตาม
อืม
ช่องอันพวันให้ด้วยจ้าเด้อ
มากินข้าวกันพี่น้องไหมแซ่บๆแบบต้มยำใส่ผักกระแยงบานครับพี่น้อง
นั่นแหละ
มันแปลกเอามา
มันแป๊กกันแล้วต้มยำผักขะแยง
ต้มผัก
อยู่ร้านอาหารอยู่แถวปักเสนเนี่ยกินแซ่บไปไหนนะ
บอก
แม่นบะ
ต้มยำกัน
อุ้ย
เอาบ่เคยกินเนาะ
ต้มปลาต้มแปะอันนี้แม่นมั้ย
แซ่บมาเลยล่ะมันหอม หอมผักกะแยง
ว่า
น้องนัดว่าสิกินข้าวจานหนึ่ง
ชิมดละจานหนึ่ง
น้องนัดสิลดหุ่น ไปบุญหมู่เว้นนี่ลงกันพี่น้องเอ้ย หากันตกใจเอาแถวว่ะน้อง
แหม่ความน้อง น้องบอกพี่น้องใครหลง
น้องนัดเอง
น้องนัด น้องนัดลงพี่น้องมันจะยื่นซึ่งอืมสายไหม
โตมาก ใจหายไปหน่อย
น้องนัดหายดิ
ผัดแนมเบิงสะโอนผัดเอ้าวะไม่ใช่ว่ะ
บ่เห็นน้องนัด
ขอโทษเลย
บ่
ได้ยินนิ้วเคลียร์ค่ะ เขาบริเบิงเขาโมแต่เขาเบิ่งแต่เขาเห็นใจไหม
ยืนยืนเฮียงกันได้นี่ได้คุณยืนผ่านนั้นโรตีสายไหมนำกัน
อันนั้นแหละข่อยก็เจนว่า
หมวกมาแล้วเลย เอ้าน้อง
เอา
โทรมาหาพ่อเนาะ
นัดไปใส่
เออ
ลูกหายแล้วว่ะลูกหายอยู่บุญคนผัดมันหลายบัดนี้เนาะ
ความความคิดของเราโอ้สงสัยเพิ่นไปนำแม่เพิ่นก็เลยมายืนถ่ายอยู่นี่
อืม
พอเจ้าย่างมาผัด
เอางัดเลย
นัดเดะสันอ้าวเด้อบะเนี่ย
ไปค้นหากันอยู่บุญกับมันของง่ายพี่น้อง
คนก็หลายขึ้นหลายขึ้นเนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่บุญกับ
ถ้าน้องนาผาเขาเห็นผัดไม่ได้เห็นจะได้เขางอกไปผัดอ้าวว่ะสะโอนไม่ใช่ได้ยินอีแม่เห็นแต่อีแม่เห็นแต่อีแม่เกีย
คนบังเบิดคนบัง มันมีคนขันขันคนอยู่
แม่
เห็นแต่อีแม่เกียนี่แหละอันเดินนี่ก็เด้อว่ะเขากับบนชนใจแล้วเขาก็แนมเบิ่งเขาเห็นเขาเอาน้ำตาลโหยมันก็จะมีนะขึ้นโอ้เขาเห็นอันนี้เราบัดทันมันมาเอาบ่เห็นคนเลย
หายหมดละ
ว่าหายไปหมดเลยใจลงแล้วเขาก็ย่างย่างไปหม่องจอดรถแรกเขาย่านมันบ่อยากยันลง
ไปอยู่ไหมยังฉลาดเนาะไปอยู่มองกันจอดรถนั่นแหละเนาะมันจังเจอกันนะ
นั่น
ไปยืนมองหันนะ
มองเขาฝากรถยื่นมองแล้ว
เรียนมสองมสามหนึ่งเออเสือลงก็ตายเลย
ยืนทางหน้าค่ะแหละ
ยังว่าแล้วก็คิดไว้อยู่เอาก็ย่านไว้ก่อนเนาะ
น้องคนหลายเนาะ
อืมคนมันหลายมันเคยออกโอ้เงินหนักการก็ได้
ถ้าสมมติว่า มีคนมาว่าว่าอย่าป้าป้าป้าสิพาไปหาแม่จ้าคอยจะบอกไป
เอ้ยเก่งเก่งเก่งคอยคิดนั่นแหละคอยคิดย่านว่าอันคนกี่ตัว ไปนะคอยเห็นเสียกันเด้อ
นะฮะตำรวจด้วย
โอ้ตำรวจก็ยืนนะเขาว่าสิไปพาหายไปประกาศอยู่ว่าโอ้บ่ประกาศให้ยายดอกเขาว่า
พี่น้องฟังน้องนัดเว้า
น้องลุงก็อยู่ในเฮือนเลยเด้อพี่น้อง
นี่เขาอะไร
คือว่าฉลาดอยู่ดอก
มันบ่มีใส่บ่ใส่ไม่ใช่บ่
เขาครัวให้
เข้าครัวใหายเดี๋ยวเขาโจกออก
ยังอยู่ใส่คนนะ
นี่จะใส่คนมันจะว่าสั้นได้
ว่าบ่หมอนหมอนเลยเนาะ
มันกระหังได้เอา
อืม
กินแกะจังนะ
เอาไว้ให้น้องลุงตอนเช้าซะ
มันบ่กินดอกทอดปลาได้ยังอยู่แม่นบ่เอาปลามาปิ้ง
เอาไว้สามท่อนพอแล้วมันเหลือเห็ดหลายมันก็
เขาเก่ง
บ่หมด
หึ
ว่ามันบ่
เอาโลดเอาเอา
มันมาว่าคน
มันว่าสิกินจานเดียวอ้นจะเบิ่งเนาะ
กินน้ำจะเปียก
หมดหนึ่งจานแหละนะนี่ถึงบนนะ
พากันกินข้าวหลายขนาด
น้องอ้วนออกอ้วนออกร้านอ้วนเมื่อไหร่นะ
อ้วนอันนี้ก็อ้วนพี่โบออกไปก็ได้แนมนุ่งทองไปก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย
อยากเล่าเลยเนาะ
อยากพาแล้วนะ
ถ้าใครอ้อนจังเจอ
สิบสิบพัน
ของไอ้กุ้งเลยขายมั้ง
จักเลย
คนกรุงไทย
นี่แต่หัวใจ
พอซื้ออยู่แล้วสิเนาะ
อืม
เราเอาหัวใจไปตามหาเรา
เออแม่นะเขาตุนนั่นน่ะ
อืม
อืม
ตุน
เอาหัวใจไปตามหา
เงินแม่เนาะ
ขายสิบพันได้แล้ว
อืม
อืมมันก็ยังขายถูกได้มันมันก็แพงอยู่ได้
ซื้อจากคิดเป็นสา
ปังเหือ
อืมมันคนขี้ห้อนนี่นะคืออะไรคือกันกับพ่อคนแทบจะบ่ค่อยเห็น
จ้าแซ่บแซ่บจ้า
อื้อหือจนว่าบ่เข้มบางอย่างเนาะเรื่องอันเฮ็ดกินนี่เนาะ
อืม
คันเข้มนั้นมันนั้นแก้ไขยากมันคนแล้วเฮือนนี่ก็
วงเดียวคือเก่าแหละ
อืมมันกินน้ำเดียวคือเก่าเนาะว่ามันใกล้กันพี่น้องเนาะข้ามหัวมั่ง
ใกล้กัน ปัจจุบันก็เป็นบางมือเอาซะ
เป็นบางมื้อกันเนาะ
อืมใกล้กันนะ
อยากส่วนตัวกับ
อืม
โอเคนะเนาะเพิ่นก็แห้งเพิ่นสิอันยังเอาแหละมีแต่น้องลูกสองคนแม่ลูกจะแจะจะแจะนั่นนะ
ได้ยินแต่เสียงข่อยจมลูกเลย
คือกันละทางเลยจ้ะ
น้องลุงก็เดียวนี้อยาก
มันจมลูกตอนเดียวไปฟังเหมือนกันอะ
อยากงอแงแน่ได้เดียวนี้อืมแต่เวลาจับกล้องหันแจ่มพี่น้องเอ้ย
โอ้โห เราหูเรื่องเนาะ
อืมเว้าเองเบิด
เวลาเว้าเวลาเว้าเว้าไปแต่แพงแท้
เว้าแบบบ่ต้องบอกเลย จับกล้องน่ะบอกบอกแต่ตำอิดนั่นแหละพี่น้องบอกอยู่
ทำผู้ใหญ่เว้าเนาะ
อืมแล้วก็เพิ่นจับย่างไปแล้วเพิ่นก็เว้าเองเพิ่นบัดนี้
เปิดกล้อง เก่งมันน้องลุงแมวแมวแมว
มันก็แบบสลาดบ่คือกันเด็กน้อยแต่ละคนบางคนก็เก่งแนวนึงบางคนก็เก่งแนวนึงนะ
อืม แม่น แม่นมันก็มีแบบบ้างแล้ว งองแงแรงเนี่ยลูกคนเดียวเนาะ
เฮ้ย
ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆหักกับหูเรื่อง
ทางใดเพิ่นก็บ่อยากได้ เพิ่นย้าน
ถามอยู่เลยน้องนัดถามอยู่เออแม่คนถามถามน้องลุงเอาน้องบ่เอออันยังก็ถามอะไรก็
ลุงอยากได้พ่อบ่ว่าท่าน
เออเด้อ
เอาบ่พ่อหึบ่อยากได้ ได้จักหน่อยสิมีน้องอีกว่าค่ะ
คุณบ่อยากมีน้อง
เพิ่นย้านเพิ่นย้านบ่แพงเพิ่นนะ
นางแพงผมบ่เดียว
มีเพิ่นผู้เดียวแพงเพิ่นผู้เดียว
เขามีแล้วก็แพ้เนาะ
อืมความคิดของเล็กน้อยเนาะอืม
อืมความคิดเล็กน้อยอะย้านแบบนี้
อืม
มาแล้วย้านบ่แพง
เอ้า
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมรับติดตามทางช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้า ฝากช่องน้องนัทพ่อหวันแน่นอนเด้อจ้าเด้อแล้วก็
พ่อหวัน TKS นี่ได้จ้า
พ่อหวัน TKS น้องลุงคนน่ารักจ้า
ใจอะไรด้วย
บ๊ายบาย
ว่ายิ้มหน่อยเจอกันพี่น้องเอ้ย